โยโยโยบ่าย 3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ด้วยครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 ฟุตบอลคาราบาวครับอังกฤษรอบ 3 นะครับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกครับจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมมา 3-1 นะครับแต่ว่าตามข่าวเจอร์เกนคล็อป rotation แน่นะครับประตูจะใช้เคเลเฮอร์นะครับส่วนเซนเตอร์จะได้เห็นเจ้าหนูดาวรุ่งจาเรลคอนซ่าลงตัวจริงนะครับส่วนแดนกลางก็เป็นบรรดาตัวสำรองกับตัวใหม่นะครับวัตรุเอนโดฮาวิเอเลียตไลอันกราเฟนเบิร์ชน่าจะลงตัวจริงครับส่วนแนวรุกจะได้เห็นเจ้าหนูเบนโดกนะครับลงเล่นร่วมกับโคดีกาโก้และดิโอโก้โจต้านะครับอาจจะพักซาร่านูนเยสแล้วก็รวมไปถึงตัวหลักๆด้วยนะครับในขณะที่เลสเตอร์ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะบริสตอลซิตี้มา 1-0 นะครับวินเซนโซมาเรสกาหมดสิทธิ์ใช้งานเดนิสปลาร์ที่มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าแกนหลักที่เหลือนะครับเซนเตอร์เป็นวอลฟาสแดนกลางนำโดยแฮร์รี่วิงกับฮัมซาชาวดีนะครับแนวรุกมีสเตฟฟี่มาวีดีดีเล่นกับเคเรชีอีเฮียนาโชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันลิเวอร์พูลชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 3-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลเป็นต่อแน่ครับแม้ว่าเลสเตอร์จะอยู่ในช่วงกลับมาคืนฟอร์มนะครับชนะ 3 เกมติดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ว่า แม้ว่าลิเวอร์พูลด้วยครับจะมีการ rotation ส่งดาวรุ่งผสมสำรองแต่พี่เจก็มองว่าคุณภาพผู้เล่นก็ยังเหนือกว่าเลสเตอร์ชัดเจนนะครับยิ่งบรรดาดาวรุ่งกับตัวสำรองเนี่ยอยากจะโชว์ฟอร์มให้เข้าตาเจอร์เก้นคล็อปอยู่แล้วครับดังนั้นดูแล้วยังไงเลสเตอร์ก็ไม่รอดครับเล่นในแอนฟิลด์ด้วยครับลิเวอร์พูลการันตี 1 ลูกไปลุ้นประตูที่ 2 นะครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย